ตัวใหญ่แห้งใหญ่กว่าฝ่ามืออีก ตัวใหญ่ๆ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะแมงกระพรุนหัวกระสุน รอบสุดท้ายแล้วพี่น้องหมดแล้วนะคะพี่น้องค่ะป้าดตัวใหญ่แห้งใหญ่กว่าฝ่ามืออีกกินกับส้มตำอร่อยสุดนะคะพี่น้องค่ะ กินตัวใหญ่ๆนี่ก่อนเลย ลากไปเลยค่ะแม่ ผู้ใดทำอะไรอย่าฝ่าทำเด้อ กินกับปลาร้าเข้ากันสุดๆนะคะ ใครที่ชอบอะไรที่เป็นกรึบๆผู้ใดมาเอียงที่เป็นกรึบๆแบบเนี้ย ก็ถือว่าคุ้มเด้อืม หรือว่าใครคิดว่ามันแพงเกินไปกะถ้ากินตอนมันลดราคาเราก็ได้ค่ะอันนี้มันซื้อยกถุงมามันตกละตกตัวละหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะพี่น้องคะก็ไม่ได้ถือว่าแพงถึงซัมมูปานใดอืม ปลาพี่น้อง ตัวใหญ่ๆ เพื่อนบ้านต่อเติมบ้านเพื่อน มันเคยแพ้แมงกะพรุนนะคะพี่น้องค่ะ ตอนกินบ่บ่แพ้ มันอาจจะเป็นน้ำมันล้างโดนด้วยมันเข้มจากที่เขาหมักมากกับบ่รู้ อืมอืม เนาะคือบางตัวเนี่ย แตกต่างกันมาก อันนี้ก็คือตัวหน่อยสุดนะคะในบรรดาที่ว่า หมูมัน นอกจากเขาไม่ได้โตซ้ำเนี่ย แมงกะพรุนหัวกระสุนกรอบมากตัวละหนึ่งร้อยสามสิบบาท มันได้มาก พี่สาวบอกว่าญี่ปุ่นตัวละสิบบาท อืม ญี่ปุ่นถูกมาก <laughs> ประเทศไทยครับแถวทางเข้าแพง อันนี้จะจุ่มลงไปแบบนี้ อืม อืม รู้สึกว่าตัวหน่อยกรอบแห้ง อืม อืมอืมอืม สำหรับคำที่ว่าคุ้มไหมคะพี่น้องค่ะอืม น้ำมันไหลลงคอ คำพูดมักแบบว่ากินเยี่ยงที่เป็นกรอบๆกรึบๆแบบนี้นะคะพี่น้องค่ะ คุ้มค่ะเพราะมันกรึบแห้ง อืม นะคะ มันก็เลยแต่คนมักอ่ะ บางคนบอกว่ากินจังสิกินยังก็ได้อืมกะกะ มักไผมักมันอีก ข้างในบ้าง อืม คือบักตาลได้หน้าตา อืม โอ้เป็นคลิปที่ได้บอกหน่อยๆนะพี่น้องเพราะว่ามันต้องใส่ พลังงานในการเคี่ยว <laughs> โอ้ยน่าเกลียด นะคะพี่น้องค่ะ หมดแล้วค่ะ รอบสุดท้ายแล้วเพราะว่าต้องฟ้าวเฮ็ดให้หมดเพราะว่า เอาไว้อันตู้เย็นบ่มีหม่องไว้ค่ะพี่น้องค่ะเอาไว้หม่องใกล้ๆหม่องห้องฟรีซมันก็เปลี่ยนเป็นน้ำแข็งค่ะเพราะคันเป็นน้ำแข็งปั๊บมันจะพังนะคะพี่น้องค่ะอืม นั่นล่ะ ก็เลยได้ฟ้าวเฮ็ดกินค่ะไปแล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้ออันร้อยมันลดราคาก่อนนะคะคันคันมันมีถือก็นี่ค่อยซื้อกินค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้มันก็ยังอยู่ในราคาที่ถือว่ากระแพงอยู่นะพี่น้องเออ มันก็ว่าแพงบ่แพงก็แพงอยู่ นะคะแต่ว่าซื้อกินได้บ่มันก็ซื้อกินได้ค่ะคันอยากกินอีหลีค่ะนะเออนั่นล่ะคันก็ยกถุงมาเอาพี่น้องมีหมู่สี่หาคนก็หารกันจังซี่เออจังซี่มันสิคุ้มนะคะพอได้ซิมเบิ่งว่าถูกปากบ่เออคันมันแซ่บค่อยไปซื้อผู้เดียวโหลดห่อใหญ่ๆจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ นั่นแหละค่ะสิไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยรวยๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่งวันสุขสุขคนนะพี่น้องเด้อขอบคุณค่ะว้าย